แน่นอน ต่อไปนี้คือสคริปต์รีวิวรถยนต์ BYD Atto 2 ปี 2025 ความยาวประมาณ 1,400 คำครอบคลุมภายในภายนอกสมรรถนะและราคาโดยไม่มีหัวข้อหรือคำบรรยายฉากสำหรับช่อง Mk Auto Review BYD Atto 2 ปี 2025 เป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วในตลาด ด้วยราคาที่เข้าถึงง่ายเทคโนโลยีล้ำสมัยและดีไซน์ที่ทันสมัยมากขึ้นการพัฒนาของแบรนด์ BYD ที่เน้นความเป็นผู้นำด้าน EV ชัดเจนยิ่งขึ้นในรุ่นนี้ทำให้ BYD Atto 2 กลายเป็นทางเลือกที่น่าจับตามองที่สุดสำหรับผู้ที่ต้องการเปลี่ยนมาใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าในราคาประหยัดแต่ได้คุณภาพเหนือความคาดหมาย ด้านดีไซน์ภายนอก BYD Atto 2 ปี 2025 ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวและมีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้น เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้เน้นความโค้งมน ผสมผสานกับความล้ำสมัยของไฟหน้าแบบ Full LED ที่มีลายเส้นเฉียบคมพร้อมไฟ Daytime Running Light ในตัวที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นทั้งกลางวันและกลางคืน กระจังหน้าแบบปิดทึบที่สะท้อนถึงความเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแท้ๆถูกตกแต่งด้วยแถบโครเมียมบางๆเพิ่มความหรูหรา ด้านข้างของรถยังคงความโฉบเฉี่ยวไว้ได้ดี เส้นหลังคาโค้งลงเล็กน้อยสไตล์รถแฮชแบ็กพร้อมล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วดีไซน์แบบแอโรไดนามิกช่วยลดแรงต้านลมในขณะขับขี่ มือจับประตูสีเดียวกับตัวรถพร้อมกระจกมองข้างพับไฟฟ้าและมีไฟเลี้ยวในตัว ไฟท้ายแบบเลดลากยาวเต็มความกว้างของด้านหลัง พร้อมโลโก้ BYD แบบใหม่ที่ดูเรียบหรูกันชนท้ายออกแบบให้ดูแข็งแกร่งและมีดิฟฟิวเซอร์ตกแต่งสไตล์สปอร์ต เมื่อเข้าสู่ห้องโดยสารของ BYD Atto 2 สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความทันสมัยและความเรียบง่ายที่เน้นการใช้งานจริง เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์คุณภาพดี ดูดีและนั่งสบายเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าด้านคนขับและสามารถปรับระดับได้หลายทิศทาง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงดีคัดหุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุมระบบเสียงระบบความบันเทิงและระบบช่วยขับขี่ต่างๆ หน้าจอ Infotainment กลางขนาด 10.1 นิ้วแบบสัมผัสรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งการด้วยเสียงและฟังก์ชันปรับหมุนหน้าจอแนวตั้งหรือแนวนอนได้อีกด้วย หน้าจอมาตรวัดแบบ Full Digital ขนาด 8 นิ้วแสดงผลชัดเจน และสามารถปรับเปลี่ยนการแสดงข้อมูลตามต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการใช้พลังงานอัตราการชาร์จ หรือระยะทางที่เหลือ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบดิจิทัลแยกโซนหน้าหลัง พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ช่วยให้ห้องโดยสารเย็นสบายทั่วถึง และยังมีช่อง USB-C และ USB-A ทั้งด้านหน้าและหลังรวมถึงแท่นชาร์จไร้สายติดตั้งอยู่คอนโซลกลาง เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้สมาร์ทโฟนยุคใหม่ ห้องโดยสารด้านหลังให้พื้นที่วางขาและศีรษะที่กว้างขวาง เบาะหลังสามารถพับแยก 60:40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระเมื่อจำเป็น พื้นที่ท้ายรถสามารถใส่กระเป๋าเดินทางขนาดกลางได้หลายใบ เหมาะสำหรับการเดินทางไกลหรือใช้งานในชีวิตประจำวัน BYD Atto 2 ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหน้ากำลังสูงสุดประมาณ 95 แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 180 นิวตันเมตร ระบบขับเคลื่อนมาจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน Blade Battery ขนาด 30.7 กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ BYD ที่เน้นความปลอดภัยสูงและอายุการใช้งานที่ยาวนาน การชาร์จแบบ DC Fast Charging สามารถชาร์จจาก 30%ถึง 80%ได้ภายในเวลาเพียง 30 นาที และรองรับการชาร์จแบบ AC ที่บ้าน ในแง่ของอัตราเร่ง BYD Atto 2 สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาประมาณ 11 วินาที ซึ่งเพียงพอสำหรับการขับขี่ในเมืองและการเดินทางบนถนนหลวง ความนิ่งของรถในช่วงเร่งความเร็วนั้นดีเกินคาดสำหรับรถในระดับราคานี้ พวงมาลัยไฟฟ้าแม่นยำตอบสนองไวเหมาะกับการใช้งานในเมืองและถนนแคบๆอย่างยิ่ง ช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ torsion beam เน้นความนุ่มนวลในการขับขี่ซับแรงกระแทกได้ดีเมื่อวิ่งผ่านถนนขรุขระ เสียงรบกวนจากภายนอกถูกควบคุมได้ดี ห้องโดยสารเงียบแม้ขับที่ความเร็วระดับ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบความปลอดภัยใน BYD Atto 2 ครบครันเกินราคามีทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องรอบคันพร้อมเซ็นเซอร์ช่วยจอด ทั้งหน้าและหลัง โครงสร้างตัวถังผ่านมาตรฐานความปลอดภัยระดับสูง และติดตั้งถุงลมนิรภัย 6 จุดรอบคันรวมถึงระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานในเขตเมือง ทำให้รถคันนี้เหมาะกับการขับขี่ทั้งในเมืองใหญ่และเดินทางไกลอย่างมั่นใจ ราคาของ BYD Atto 2 ปี 2025 เริ่มต้นที่ประมาณ 399,000 ถึง 439,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่มีฟีเจอร์ครบแบบนี้ ทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีระบบความปลอดภัยและความสะดวกสบายภายในห้องโดยสาร BYD Atto 2 ปี 2025 จึงถือเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่เน้นการใช้งานในชีวิตประจำวัน ประหยัดค่าใช้จ่ายระยะยาวและให้เทคโนโลยีความปลอดภัยระดับสูงในราคาจับต้องได้ เป็นรถที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่นักศึกษาหรือคนวัยทำงานที่ต้องการความคล่องตัวในการเดินทาง และต้องการลดคาร์บอนฟุตพรินท์ของตนเองอย่างมีสไตล์และคุ้มค่า หากต้องการแปลสคริปต์นี้เป็นภาษาอื่น หรือปรับความยาวเพิ่มเติมแจ้งได้เลยครับ